สวัสดีแอดก้าเนาะค่ะ
ครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ งวดที่แล้วเข้าเต็มๆเลยเนาะ
ข่าวอยู่เด้
งวดที่แล้วเข้าอยู่ครับผมแต่บ่ได้ตัด
โอ
ครับ
เอ้อ
175
มาจังไดฮะ
ที่ว่าฝันว่าขี่รถคันแดงครับ
ฝันบ่
อืม
ขี่ไปแล้วก็เข้าหม้องจอดเนี่ยผู้เฒ่าโบกให้ถอยหลัง
อืม
ครับถอยหลังเสร็จแล้วบัดทีนี้เพิ่นก็เลยให้เดินหน้าไปจอด ครับมันก็เลยไปชนกับซาเล้งมอไซค์พ่วงข้าง
อืม
ข้างหน้าก็ชนกันติดกันก็คือ175แต่บ่ได้ตัดเลนอยากได้สามตัว
อืม
ครับแล้ว9 951นะครับ ครับหกมันหกกับหัว หกมันหมุนขึ้น
อืม
ครับ ก็เอาแต่สามตัว
ครับ
แต่งวดนี้ฝันต่องวดครับผม ฝันเมื่อคืน
อ่ะฝันว่ายังไงครับ
ฝันว่ากลับไปบ้านแม่นาคครับ กลับไปก็เห็นคนหลายหลายบ่ฮู้ว่าเพิ่นเฮ็ดอิหยังกัน ก็เลยเข้าไปในบ้านก็คุยกันตามปกติเนี่ยบ้านเหมือนลูกกับพ่อกับแม่ไปพ้อกันคุยกัน
อืม ครับ
ครับคุยกันเสร็จแล้วไปเห็นผู้ชายสองคนเนี่ย ยืนกอดกันเสื้อผ้าก็บ่ใส่
อืม
ครับคนหนึ่งอ้วนคนหนึ่งผอมยืนกอดกันเนี่ยคนก็มีแถวนั้นก็มีคนอยู่แต่เขาเจ้าก็คล้ายๆแบบ
อืม
บ่อายเลยนะครับ
ครับ
ครับก็เห็นเพิ่นกอดกันกอดหอมกันนี่แหละครับแต่เป็นผู้ชาย
อื
สองคนกอดกันเนี่ยหรือว่าเพิ่นจะมาให้ปริศนา
ม ปริศนา
ครับแต่บ้านเลขที่นั่นก็เคยออกฝันเห็นเคยออก
อืม
บ้านเลขที่
บ้านเลขที่เท่าไหร่ครับแอดการ์
บ้านเลขที่35ครับ
โอ้ บ้านเลขที่35 ผู้ชายกอดกัน
ครับ ครับ ผู้ชายกอดกันอยู่ในบ้าน
จะตีเป็นตัวไหนผู้ชายกอดกันเนี่ย
ผู้ชายนี่ก็นำ5นำ6ครับ
อืม
ครับแต่คนหนึ่งโตน้อยคนหนึ่งอาจจะอายุน้อยคนหนึ่งอาจอายุหลาย
อืม
แต่มันคนหนึ่งอ้วนคนหนึ่งผอมนะ
รู้จักเขาบ่ค่ะผู้ชาย
บ่รู้จักครับผมบ่รู้จักเลย
โอ้ผู้ชายกอดกัน
ครับผู้ชายกอดกันเสื้อผ้าก็บ่ใส่
เอ็ดการ์ตีเป็นตัวไหนทีนี้
ก็จะเป็น ถ้าผู้ชายก็สิเป็นนำ5นำ6ครับก็สิประมาณ566หรือว่า5666ประมาณนี้นะ ครับเพราะว่าเป็นผู้ชาย
อืม ครับ
ครับ ผมก็ไปเห็นเอ้าเป็นหยังคือบ่อายกันเด้อบ่อายคนแท้ก็เลยว่าจั่งซี้คือกอดให้กันให้คนเบิ่งแท้ในความฝันน่ะนะ
ครับ อืม
ครับ มันก็คล้ายๆว่าแบบ คือว่าน่ะเนาะเป็นผู้ชายคล้ายๆเป็น ผู้ชายแบบเกย์มักกันผู้ชายมักกันนะเขาเจ้าเลย
ใช่มักกัน
อืม
บ่อาย
ครับ
นะครับก็ยืนกอดกันให้เบิ่งเลยครับ
อืม ชายชอบชาย
ครับ
บ้านเลขที่35
ครับบ้านเลขที่35
สิบ่มาเบิ่นบ่ค่ะ
ก็คิดว่า
ผู้ชายมัก
5566 อย่างนี้บอก
ครับ
กันแหมเออ
55 66 56ประมาณนี้ครับ
อื
เออตัวใดก็แน่
ว่าผู้ชายกอดกันแต่
ม
55บ่ค่ะ
ครับ 55
55แล้วก็
56 66ประมาณนี้ครับ
56
ถ้าสามตัวก็เป็น 566 จั่งซี้ก็ได้
566
ครับ
566
เพราะ
น่าสิเบิ้ลเนาะ
ผู้ชายกอด ผู้ชายก็นำ 5 นำ 6 อยู่แล้วนะครับ
อย่าลืมบ้านเลขที่ 35
ครับ บ้านเลขที่ 35
โอ้ยตัวนี้ข่อยนวลเอาบักคักในงวดที่แล้ว
อ้าว บ่แน่อาจจะมางวดนี้
มาลอยหลังข่อยซะ
อืม
ครับ
บ่พี่น้อง
นี่นะครับ ก็ลองแปลเบิ่งครับผม ลองตีเบิ่ง ผู้ใดได้ตัวใดก็พิมพ์ใต้คอมเมนต์ก็ได้นะครับ
ครับ
แบ่งปันกัน
ผู้ชายผู้ชายมักกัน
ครับ ยืนกอดกันเลยเด้อครับ
แต่ว่าบ่ทันได้แปลงเพศนั่นบ่
ยืน แม่นครับผู้ชายคือผู้ชายเลยครับ
ยังเป็นผู้ชายแม่นๆนี่
ครับ คนหนึ่งผู้ใหญ่
สิบ่ 55 ซะบ่
คนหนึ่งคนน้อย ครับ
คันกอดกันสิบ่เบิ้ลซะบ่
ครับ แต่ผู้ชายผู้อ้วนๆใหญ่ๆนั่นเพิ่นหัวโล้นเด้ครับ
อืม
หัวบ่มีผม หัวเกลี้ยงโล้นเลย
อืม
อืม
ครับเหลี่ยมโม่งๆเลยนะ
อืม
ยืนกอดกัน นี่ล่ะก็เลยคิดว่า
อีกผู้หนึ่งเด้อีกผู้หนึ่งเด้หุ่นเท่อกันบ่
อยู่ ก็หุ่นน้อยครับ เป็นคนเตี้ยกว่า แล้วก็หุ่นน้อยหุ่นบาง
โอ้สิคล้ายอ้ายกับน้อง
ผู้หนึ่งก็ผู้ใหญ่ ครับ ประมาณนั้น ก็ว่าเป็น
อ้ายกับน้อง
คล้ายๆว่ารุ่นแบบพ่อกับลูกจั่งซี้ก็ได้ ครับ
อืม
อืม
ผู้อ้วนอาจจะอายุหลายกว่าผู้น้อย
ครับ
ผู้น้อยจะอายุน้อยกว่า กอดกันในบ้านก็สิคิดว่าเป็นบ้านเลขที่ หรือว่าถ้าเพิ่นให้เป็นปริศนาก็สิประมาณผู้ชายนะครับ นำ 5 นำ 6 ครับประมาณ
อ๋อ
บัดนี้เลขอันทะเบียนรถที่ว่าพาเขาไปออกลูก
อ๋อ พาไปออกลูกนี่
อ่า
6322 ครับ
โอ้ยงวดบ่หันก็ออกเด้ล่ะแอดกาแอดกาถูกบ่
ครับ บ่ถูกแล้วครับ ซื้อแต่ 322 ครับ
ป๊าดอันมื้อนั้นเขาเจ็บท้องออกลูกบ่ค่ะหรือจั่งใด
แม่นครับผมเจ็บท้องออกลูก บอกไปหมดอยู่ครับ แต่เจ้าของบ่ซื้อเอา
อืม
ครับ
ทะเบียนรถหั่นตั่วเนาะพาเขาออกลูก
ครับ เทิงลูกชายไปลักจับลอตเตอรี่อยู่ไหลเรือไฟครับกลับคืนมาบ้านแล้วค่อยเห็น
อืม
ก็เลยบ่ได้เฮ็ดคลิป มีแต่เฮ็ดคลิปสั้น เพิ่นให้เลขรายวันนี่ล่ะ
อืม
ก็เลยไปถ่าย มันเลยหลุดออกจากกระเป๋าเลข 36
ครับ
ก็เลยบ่ได้นำเพิ่น
อืม
สังเกตว่าระยะหลังๆนี่ เลขสิมาแม่นกับแอดมินเด้อ
ครับ
เนาะ
แม่นครับผม
แอดมินฝันคิวหลายหลายหลายช่องอยู่เด้ฝันคิว
แล้วบัดนี้ก็ซื้อบ่ได้
อืม
อืม
กันบัดนี้
เออแม่นอยู่
<laughs> แม่นครับ
แปลกคือกันเนาะเพิ่นมาหาเสียตนแอดมินติ
ครับ เพราะว่า ถ้าได้ก็ตั้งแต่ 20 นะครับ 20 ก็ฝันว่าพญานาคกลายเป็นคน เพิ่นก็บอก
อืม
20 แล้วก็เลขเบิ้ล เลขเบิ้ลก็มี 55 66 44 เบิ้ลหมดเลย
ครับ
แล้วก็งวดนั้นก็ออก 20 แล้วก็มาออก 66 มาแล้วมา 44 ครับ
อืม
ที่ว่าฝันเห็น
ครับ
บัดทีนี้มาก็มาเข้างวดที่แล้วแต่บ่ได้ตัดนี่ครับก็ได้ต่องวดก็1
อืม
175 1756 ครับ
ครับ
แต่ผู้เฒ่าเนาะ ผู้เฒ่าก็บ่ได้ตี เอาแต่ป้ายทะเบียนทางหน้า
ใช่ครับ
ครับ ก็บ่ได้ตีผู้เฒ่าไปใส่นำ
งวดที่แล้วก็ทะเบียนอันไหนนะครับงวดที่แล้ว
1756
โอ
ครับ แต่ก็เอาแค่
้
ครับ เพราะว่ามันเดินหน้าแล้วก็ไปชนกันครับ ทั้งหน้าติดกัน
ถ้าตัดเล่นมันก็เข้าอยู่ 1551เนาะ
ครับผมเข้าอยู่ครับ
อืม ครับ
วันนี้ก็น่าจะบ้านเลขที่
ผู้ชายกอดกัน
ผู้ชายกอดกันนี่น่าจะเป็นปัญหา
โอ
<laughs> นะครับ
้
ก็ลองแปลเบิ่งนะครับ
เป็นปัญหาอยู่เด้
ครับ ลองแปลเบิ่งแต่ก็บ่เคยฝันเห็น
ครับ
สำคัญอยู่เด้
ผู้ชายถอดเสื้อผ้ากอดกันจั่งซี้จักเที่ยนะ
คันยืนเฮี้ยงกันกะไข่เนาะกอดกันนี่สำคัญอยู่เด้
ครับ อันนี้กอดกันแบบเป็นผู้สาวผู้บ่าวเป็นแฟนกันจั่งซี้นะ กอดกันเลยนัวเนีย
ครับ
เล
กันเลยนะ
ขพี่เลขน้องเหรอฮะ
ครับ อาจจะเป็น
อืม
คันผู้หญิงผู้กับผู้ชายกอดกัน
ผู้ชายกอดกันนะครับ
อ่ะ
มันสิตีง่าย
มันก็เป็นปกติเนาะครับ มันก็สิแบบ45
45
46ไปจั่งซี้
<laughs> อันนี้ผู้ชายผู้ชายก็สิเป็น5566หรือสิเป็น 56หรือสิกอดกันบ่กอดเป็นศูนย์บ่
ครับ ครับ แม่นครับ
ครับ
บ่ถนัดตีช่วยกันพี่น้อง
ลอง ครับลองตีช่วยกัน แปลช่วยกันเบิ่งครับผม
แต่ว่าแอดกาถือหลายงวดแล้วเนาะค่ะเนาะ
ครับผม แต่ว่าฝันนี่ก็เข้ามาตั้งแต่20ครับ
อืม
ครับแต่รายวัน
เอ้าแอดกานี่
นี่ FC นี่คือว่าให้ฝันทุกมื้อมันฝันบ่ได้เด้อครับเด้อ
โอ
ครับ
้
เพราะว่ามื้อนั้นก็ได้ 82
แอดกานี่เป็นน้องข้าวปั้นบ่ค่ะรายวัน
รายวันนี่เป็นของน้องข้าวปั้นครับผม
โอ้ลูกชายมื้อนี้พอไปโรงเรียนเนาะ
ครับ ครับ มื้อนี้ไปโรงเรียนครับ แต่ตอนเที่ยงก็ได้3ตัวกันแล้ว โทรวุ่นๆแล้วทั้งวัน
ได้ยินข่าวโดนแต่เด้ว่าเพิ่นนั่นถือจน
ครับ
ซื้อรถซื้อบ้านซื้อที่
ครับ ครับ
จากที่ว่าบ่มีหยังเนาะ
แม่นครับ รถคันดำก็ ซื้อให้เพิ่นเลยครับ
โอ
ครับ เพราะว่าเพิ่นให้
้ นั่นแล้วมื้อนี้ก็เลยมีโอกาสได้ตามงวดที่แล้วก็เข้าอยู่
3ตัว ครับ ครับผม
เข้าตัวใดก็ให้ว่าให้เลขมาอันเลขอีหยัง4ตัวหรือ5ตัวที่ให้มาน่ะให้จับคู่นะ
1756ครับ
1756เนาะแอดกาให้จับคู่อยู่ในนี้
ครับ ครับ
แต่ว่าแอดกาบ่ได้จับ15ให้มื้อนั้นนะแต่ว่าเบิกทรัพย์จับในใจแล้วล่ะ
แม่นครับผมให้ อ๋อ
ก็บ่ปากซื่อๆมื้อนั้นให้
ครับ ครับ
งวดนี้ก็ต่องวดไว้ก่อนความฝัน
ครับผม ก็
ถือว่าเข้าอยู่ค่ะงวดที่แล้วแต่ก็ได้เขียนอยู่งวดที่แล้วเบิ่งคลิปเก่าก็ได้
บ้าน แม่น ครับ แต่กอดกันในบ้านนี่ก็น่าจะเป็นบ้านเลขที่หลักๆเลยครับผม
35
ครับ35
ก็บ่แน่เดะ
แต่ที่แปลออกมาก็จะเป็น566 55 665 56ไปครับ
ช่วงนี้อันสายแอดมินนี่สิฝันคิวฝันแม่นค่ะ
ครับ
ครับ บางเที่ยถูกไปก็บ่กล้าบอกว่าถูกจักบาทนะครับ
โอ้
ครับผม
โอ้ยบ่บอกแล้ว
เป็นความลับ
บ่บอกแล้วเนาะ
ย้านพี่น้องหลายนั่นนะครับ
พี่น้องสิหลายแล้วเบิกทรัพย์สิไปยืมบัดนี้
อืม
บางเที่ยถูกก็บ่ว่าก็ว่าบ่ถูกก็มีครับ
เออบางทีเฮาก็ถืกหลังไมค์เฮาก็
แม่นถูกหลังไมค์ครับ
บางทีเฮาก็อยากถืกแน่เนาะแอดกาเนาะเป็นแอดมินก็บ่แม่นว่าสิรวยเด้
ครับ แม่นครับผม
เติมน้ำมันเดือนหนึ่งกับเดือนละ2-3หมื่นไปเฮ็ดคลิป
ค่าใช้จ่ายหลายครับผม
ค่าใช้จ่ายหลายเพราะว่าคันได้แล่นรถมันเบิดน้ำมัน
ครับ
ก็อยากได้ค่าน้ำมันแน่เนาะก็เลยถืกตลอดภูมิเพิ่นก็สิเหลือโตนไปแต่ละหม้องเฮาก็ขอสู่หม้อง
ครับผม แม่นครับ ไปแต่ละหม้องก็บ่ได้ไปฟรีเนาะครับ เทิงไปช่วยเพิ่นไปทำบุญนำเพิ่นจั่งซี้ครับ
เออ จ้าแม่น
ก็ไป ก็เลยได้โชคครับ
เออเอาหมานๆเด้อเอียงมาทางนี้จักหน่อยแหน่
ครับหมานๆนำกันครับผม
5556665663 5 ดีใจนำแอดก้าเด้อ งวดที่แล้วก็ได้ งวดนี้ก็มันๆ อีก ร่ำร่ำรวยๆ เด้อค่ะ ชอบจั่งตาม บางทีแอดมินให้เลขคิวก็มีเด้อค่ะ เพราะว่าไปหลายหม่อง ภูมิเพิ่นสิเหลือโตน
แม่นครับผม
แม่น
บางเทื่อภูมิก็กลับมาบอก
ภูมิกลับมาบอก มีเซนส์เนาะ ขอบคุณแอดก้าค่ะมื้อนี้
ครับ ขอบคุณ